สวัสดีค่ะพี่โฟก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับลูกค้าที่เข้ามาดู Toyota Camry ราคาหลักล้านเลยพี่โฟกขาแคทอยากจะสอบถามนิดนึงว่าพี่โฟกรู้จักเต็นท์บีบีของเราได้ไงคะพี่โฟก
ครับ จริงๆอะผมรู้จักผ่านโซเชียลคือ Facebook อะนะครับนะฮะ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างพี่โฟกออกรถที่นี่รู้สึกเป็นไงคะพี่
จริงประทับใจมากเลยฮะจริงผม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ซื้อรถหลายคันแล้วแต่ว่าประทับใจที่นี่คือที่สุดเลยนะฮะอันนี้คือจากใจเลย
ที่สุด โอ้ขอบคุณมากพี่แล้วรถไฟเรื่องไฟแนนซ์เร็วไหมพี่โอเคไหม
นะฮะ สุดยอดเลยครับคือทันใจเลยนะครับวันเดียวจบรู้เรื่องเลย
สุดยอด ได้เลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่ผมเลือกซื้อที่เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคือจริงๆผมประทับใจในตัวของพนักงานมากกว่า
ค่ะ โอ้ได้ขอบคุณมากค่ะ
อันดับแรกเลยนะฮะ แล้วก็รถสวยผมมองว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาทั่วไปกับหรือว่าหลายๆที่เนี่ยผมยังมองว่ายังถูกกว่านะ
โอ้ได้เลยพี่ขอบคุณมากแล้วมีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านไหมพี่ที่เขาอยากจะมาดูรถที่บีบี
นะฮะ จริงๆอ่ะผมมองว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังตัดสินใจอยู่ผมมองว่าที่นี่เลยนะครับ1รถสวยแน่นอน2ราคาไม่แพงแล้วเรื่องของไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องสืบเลย นะฮะผ่านง่าย
ทันใจ
ครับผมทันใจเลยวันเดียวรู้เรื่อง
ได้เลยค่ะพี่โฟกงั้นก็ขอขอบคุณมากนะพี่นะ
นะฮะ ได้ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ